เขาอ่านว่าอะไรครับ ปล่อยเพื่อนเราเหรอ ทำไปเพื่ออะไรครับ เพื่อ เสียตังค์หรือเปล่า เขาทำไปปล่อยเพื่อนเราปล่อยไปเพื่ออะไร
ครับชัดเจนไหมครับมีป้ายคำว่าศาลฎีกา นะครับบรรทัดต่อมาเขียน The Supreme Court
แต่เขาไม่ให้
นะฮะศาลสูงสุด
โทษเขาลงโทษไม่ได้
แล้วก็ต่อมาก็มีป้ายคำว่าปล่อยเพื่อนเราครับ
เชียงใหม่ก็ผิดไม่ได้
เป็นตัวอักษรสีดำปล่อยผู้บริสุทธิ์ครับตัวอักษรสีแดง
เชียงรายติดคุก ผิดก็ไม่ได้
คืนสิทธิประกันตัวครับตัวอักษรสีน้ำเงิน
เชียงรายติดคุกผิดก็ไม่ได้เชียงรายติดก็ไม่ได้
นะครับชัดเจนไหมครับ
กรุงเทพก็ผิดไม่ได้ จำคุกเท่านั้น